สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมนิยมในพระเครื่องพระสมเด็จนะครับ พระร่วงนั่งข้างรัศมีนะครับ นี่ นะครับ เป็นพระกรุวัดกลางนะครับ ซึ่งนะครับในปี 2495 นะครับ พระนะครับ ได้แตกกรุขึ้นมานะครับและมีคนไปเห็นนะครับ ที่วัดกลางเป็นวัดร้างนะครับที่นครปฐม นะครับ นี่นะครับ และยังมีการค้นพบที่วัดพระประโทนอีกด้วยนะครับนี่นะครับ เป็นศิลปะนะครับสมัยธราวดี ยุคปลายนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยนะครับ นี่นะครับ มีมิตินะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่นะครับ สภาพแบบนี้ก็ยังถือว่าสมบูรณ์นะครับแม้ว่าจะมีการเจาะนะครับนี่ เจาะพวกแขวนนะครับ เพื่อแขวนใช้นะครับ และก็พระองค์นี้ก็ผ่านการล้างนะครับ ผ่านการล้างมานะครับ ทำให้เข้าใจว่านะครับล้างเพื่อนะครับ จะดูเนื้อในพระนะครับดู หน้าพระดู องค์พระให้เต็มนะครับ นี่นะครับแม้ผ่านการล้างมาก็ยังมีคราบนะครับ คราบไขนะครับนี่นะครับยังมีคราบไขขาวๆอยู่นะครับ